อี พี นี้นะคะ เราจะไปพูดถึงข้อห้ามเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กอ่อนนะคะ ห้ามเอาน้องเข้าสีข้างนะคะ ด้านนี้ ถ้าหากว่าเขาร้องไห้ก็ให้เอาใจใส่เขาไปดูเขานะคะ คุยกับเขาว่าต้องการอะไร แล้วเราก็ต้องเดาใจเขาให้ถูกนะคะ
ข้อนี้นะคะขอเตือนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่ที่มาเยี่ยมน้องๆด้วยนะคะ โยนน้องขึ้นบนฟ้าหรือว่าเขย่าน้องเนี่ยอันนี้ผิดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะเขาเช็คเยอะๆเนี่ยสมองของเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ส่งผลทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของสมองและก็เกิดการพัฒนาที่ไม่สมบูรณ์นะคะ
สวัสดีครับ คิดถึงผมไหมครับ อี พี นี้นะคะ เราจะไปพูดถึงข้อห้ามเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กอ่อนนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ ห้ามหลงรักผมนะคะ <laughs> ข้อห้ามข้อแรกนะคะ เกี่ยวกับการอุ้มค่ะ เวลาอุ้มเด็กนะคะ ก็ให้อุ้มอย่างนี้ประคองแบบนี้นะคะ สิ่งที่ห้ามก็คือห้ามเอาน้องเข้าสีข้างนะคะ ด้านนี้ ห้ามเอาลูกอุ้มด้านข้างแล้วก็หนีบอย่างเงี้ย ห้ามเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้เด็กขาโก่งนะคะ ข้อห้ามอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือคุณแม่มักจะกังวลว่าลูกอ่ะจะขาโก่งนะคะ เด็กๆตอนทารกเนี่ยเขาจะมีขาที่โก่งอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติของเด็กนะคะ แต่เมื่อโตมาเดี๋ยวขาเขาก็จะตรงเอง คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะต้องไปดัดขา จะต้องไปยืดขาเขาหรือว่าเวลาอาบน้ำเนี่ยให้ดึงขาอะไรเงี้ย ไม่ต้องเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราเลี้ยงเขาอุ้มเขาในท่าทางที่ถูกต้องนะคะ ยังไงขาเขาก็ไม่โก่งค่ะสำหรับความเชื่อที่บอกว่าห้ามอุ้มลูกเวลาที่ลูกร้องไห้ เพราะว่าจะติดมือนี่นะคะ อันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ การที่เขาร้องไห้เนี่ยแสดงว่าเขาต้องการอะไรบางอย่าง สิ่งที่เขาสามารถสื่อสารกับเราได้ ก็คือการส่งเสียงหรือการร้องไห้นั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าเขาร้องไห้ก็ให้เอาใจใส่เขาไปดูเขานะคะ คุยกับเขาว่าต้องการอะไร แล้วเราก็ต้องเดาใจเขาให้ถูกนะคะ ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแพมเพิร์สหรือเขาอาจจะแบบนั่งจนเมื่อย เขาอยากจะไปเดินเล่น เขาหิวอะไรเนี่ยค่ะ คุณแม่คะ จริงๆมีไม่กี่อย่างเองที่เป็นสาเหตุที่ทำให้น้องร้องไห้นะคะ แต่ถ้าหากร้องร้องไห้ คุณแม่สามารถอุ้มได้เลย เพราะว่าการอุ้มเนี่ยจะทำให้เขาอะมีความสุข การที่เราอุ้มเขาเนี่ย เขาก็จะได้รับความอบอุ่นจากคุณแม่ค่ะ
สำหรับข้อห้ามต่อไปนะคะ ก็คือห้ามบีบจมูกน้องนะ เวลาทารกเกิดมาเนี่ยหน้าเขาจะแบนๆ ปั้นๆ กลมๆเงี้ย ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบโอ๊ยกลัวลูกแบบว่าไม่มีจมูกไม่มีดั้ง ไม่ต้องกังวลเพราะว่าอันนั้นคือโครงสร้างของหน้าเด็กนะคะ และอีกหน่อยอ่ะพอเขาโตขึ้นอ่ะเดี๋ยวเขาก็จะมีจมูกเอง การที่คุณแม่เอามือไปบีบจมูกนะคะ อาจจะทำให้เกิดการอักเสบของจมูกได้นะคะ แล้วเล็บเอยอะไรเอยของเราเนี่ย เวลาไปบีบเขาเนี่ยผิวเด็กจะเป็นผิวที่บอบบางมากนะคะ การที่เอามือเราอ่ะไปสัมผัสแรงๆบ่อยๆอ่ะอาจจะทำให้ผิวของเขาอักเสบได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ คุณแม่ที่มีความเชื่อว่าอยากจะให้ลูกหัวทุยเนี่ยคือการให้ลูกนอนคว่ำมันเป็นข้อมูลที่ผิดนะคะ การนอนคว่ำเนี่ยเกิดอันตรายได้ง่าย เราไม่รู้นะคะว่าการนอนคว่ำเนี่ยจะทำให้เด็กอ่ะหายใจออกหรือเปล่านะคะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็ได้นะคะ ทางที่ดีนะคะ ให้น้องนอนตะแคงนะคะ นอนตะแคงซ้ายบ้าง นอนตะแคงขวาบ้างสลับกันนะคะ การนอนตะแคงก็สามารถจะทำให้หัวทุยได้ค่ะ และอีกอย่างนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีนวัตกรรมใหม่ๆมากมายนะคะ ก็คือจะมีหมอนในรูปทรงต่างๆ ดังนี้ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าหมอนหายใจได้นะคะ หรือว่าหมอนช่วยทำให้หัวทุย ก็แล้วแต่คุณแม่นะคะว่าจะเลือกรูปแบบหมอนแบบไหนให้ลูกนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือห้ามน้องทานอาหารเสริมก่อน หก เดือนเด็ดขาดนะคะ ทารกแรกเกิดจนถึง หก เดือนเนี่ยเขายังมีภาวะลำไส้ที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ การให้อาหารเสริมจะทำให้เขาท้องเสียได้ง่ายนะคะ อาหารเสริมในที่นี้อาจจะหมายถึงทั้งกล้วยบดนะคะ ที่บางบ้านเนี่ยยังจะมีความเชื่อโบราณว่าให้ลูกเล็กกินกล้วยบดนะคะ อันนี้ไม่ดีเพราะว่ากล้วยจะทำให้ท้องอืดได้ค่ะ หรือบ้านไหนนะคะที่ตอนนี้ก็ยังให้น้องดื่มน้ำเปล่าอยู่นะคะ ผสมกับนมเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าการที่คุณแม่ให้เด็กทารกทานน้ำเนี่ยนะคะ จะทำให้ไตของเขาเนี่ยทำงานหนัก เพราะว่าไตของเด็กทารกเนี่ยยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ ทำให้ความสามารถในการขับน้ำส่วนเกินเนี่ยทำได้ยากค่ะ ฉะนั้นน้ำงดไปก่อนนะคะคุณแม่ กั้นใจนิดนึง หลัง หก เดือนค่อยให้น้ำค่ะ สำหรับครอบครัวไหนนะคะที่เรียกว่าอุ้มน้องและให้น้องหัดเดินตั้งแต่ประมาณแบบ สาม เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ของดไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งให้น้องหัดเดินนะคะ การที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้น้องใช้รถหัดเดินในวัยที่ยังไม่สมควรนะคะ จะทำให้กระดูกเขาบิดเบี้ยวได้ง่ายนะคะ ขอให้น้องเนี่ยมีพัฒนาการในการเดินตามวัยของเขามากกว่าค่ะ นั่นก็คือ สาม เดือนพลิกตัวนะคะ หก เดือนคลานค่ะ และ เก้า เดือนเดินค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับเด็กนะคะ นิวแนะนำให้เป็นออร์แกนิกนะคะ หรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับเด็ก เพราะหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีกลิ่นแรงเกินไป หรือว่ามีสารเคมีกับเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กทารกนะคะ มีภาวะของผิวแพ้ง่ายนะคะ และผิวของเขาค่อนข้างจะบอบบางนะคะ ฉะนั้นควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเขานะคะ ข้อนี้นะคะ ขอเตือนคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆของคุณพ่อคุณแม่ที่มาเยี่ยมน้องๆด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เห็นน้องและอุ้มน้องนะคะ โยนน้องขึ้นบนฟ้าหรือว่าเขย่าน้องเนี่ย อันนี้ผิดเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะว่าการโยนหรือการเขย่าอ่ะทำให้ศีรษะของเขาถูกโยกนะคะ เพราะเขาเช็คเยอะๆเนี่ยสมองของเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์แบบนะคะ การอุ้มหรือเขย่าเขาแรงๆเนี่ยจะส่งผลทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของสมองและก็เกิดการพัฒนาที่ไม่สมบูรณ์นะคะ และนี่คือทริคนะคะหรือคำแนะนำจากนิวนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบนะคะในการเลี้ยงเด็กทารกแรกเกิดจนถึงสามเดือนค่ะขอให้พัฒนาการของน้องนะคะสมบูรณ์ตามวัยนะคะและขอให้มีความสุขกันทั้งครอบครัวเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องนิวนะคะ New Brandnew กับ Brand New Baby
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป๊กกับนิวด้วยนะคะ